เอาละ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึงกับเกม Bloons TD ภาค 6 นะครับผม เอาล่ะในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่เราก็ลุยกันเลย มาเปิดกล่องแล้วก็ไหนดูซิ ชื่อด่านว่า Oops All Balls แต่ว่าต้องเป็นตัวที่เล่นบอลอย่างเดียวเหรอ อ๋อ โห ด่านนี้ไม่ง่ายครับ ให้เล่น 60 ด่าน ที่ผมบอกมันไม่ง่าย เพราะ มันให้เราใช้จำกัดได้แค่ 6 ตัว คำนวณเลยว่าตัวไหนสามารถตีพรางตัวได้บ้าง ตัวที่น่าเล่นที่สุดผมรู้แล้วว่าตัวไหน โอ้โห แต่ด่านนี้ จริงๆนั่นแหละ ด่านนี้เลยมัน ค่อนข้างยากนะ ด่านนี้ไม่มีการเงินให้ จริงๆ ถ้าเล่นในเจ้า Super Storm ได้ก็สวย ถ้าเล่น Spike ได้ก็แหลม มีหลายตัวที่ควรที่จะเล่นให้ได้นะ โอ้โห ด่านนี้ไม่ง่ายเลยจริงๆ คือผมถูกจำกัดด้วยให้เล่น แค่ 6 ตัวแล้วไม่มีการเงินให้ อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างท้าทายเหมือนกันนะ ดาร์ตก่อนเลย ดาร์ตตัวเดียวก็พอ เพราะว่าจะทำเป็นจักรนอตและก็ดูอิดเนาะ เอาดูอิดไว้ด้วยดีกว่า แต่ดูอิดจะไว้ตรงไหน ดูอิดผมว่านะ ไว้ริมขวาจะดีกว่า แต่ดูอิดอะจะเจ๋งก็ต่อเมื่อเขาอยู่ tier สูงสูงไปเลยครับ แรกๆมาต้องเน้นเจ้าดาร์ตเนี่ยแหละ เพราะว่าเขาจะเป็นตัวสู้พังตัวให้กับเราครับ ฮึบ อัพแค่ tier นี้ก่อน แล้วก็คือตัวที่ผมอยากเล่นมากเลยนะ คือ spike factory Dart Monkey สาย Ultra Juggernaut ใช้ในช่วงต้นเกม เพราะว่ามันราคาไม่ได้แพง จริงๆ Buccaneer อยากเล่น แต่เพราะจำนวนมันให้ใช้น้อย ผมว่าต้องมาคำนวณดีๆอะพวกตีพังตัวไม่เป็นเนี่ยผมจะไม่เล่นตัวเนี้ยตีได้ก็จริงแต่ตีเหล็กไม่เป็น ก็ไม่น่าเล่น มันต้องตีได้ทุกอย่างเลยครับ ถึงจะน่าเล่น ไม่งั้นมันก็ไม่สมควรที่จะได้รับการลงทุนครับผม จริงไหม โอเค ต้นเกมแบบนี้ไปก่อน ส่วนเรื่องการต่อสู้ตัวเหล็กจริงๆเรามีหลายวิธีมากๆ จับดีไหมนะ อ่ะอัพก็ได้ <coughs> เดี๋ยวให้เป็นช็อตพอได้ช็อตเพิ่มขึ้นมาผมว่ามันน่าจะช่วยต่อสู้ช่วงต้นเกมได้โอเคเลยแหละ เขายังตีพังตัวไม่เป็นนะ ต้องเป็นระดับสูงๆต้องเป็น tier 5ครับถึงจะตีพังตัวเป็น เพราะฉะนั้นสำหรับต้นเกมเนี่ย ตัวที่ช่วยต่อสู้ได้ดีก็จะมีแค่ดาร์ตมังกี้ ต้องทำเป็นจักรนอตจะสามารถตีทั้งเหล็กพังตัวเหล็กกับพังตัวพร้อมกันได้ก็คือตีได้เกือบจะครบทุกรูปแบบแล้วแหละเจ้าตัวสีม่วงอะไรนั่นเขาก็ตีได้อยู่แล้วถ้าเป็นอัลตร้าจักรนอตตีได้ครบทุกรูปแบบแล้วราคาในการอัปเกรด tier 5ถือว่าถูกกว่าตัวอื่นสุดๆไปเลยครับ ตอนนี้เนี่ยมีความสามารถช็อตเพิ่มขึ้นมาผมว่ามันก็ช่วย ในเรื่องของการทำลายได้นะ ต่อสู้เข้าไปครับตอนนี้ต้องอย่างที่เรารู้กันต้องเก็บเงิน อ่ะ ต้องเอาเป็นจักรนอตก่อน อันดับแรกไงก็จักรนอตก่อนแล้วกัน เท่านี้การต่อสู้กับเหล็กกับพังตัวก็ไม่มีปัญหาแล้ว โอเค แล้วถ้าเป็นไปได้ซื้อให้กลายเป็น tier 5ได้จะสวยมาก แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อัพสายล่างเอาไว้ไหม ถ้าสายล่างเอาไว้เขาก็สามารถที่จะต่อสู้ได้ เพิ่มขึ้นหน่อยแล้วก็ตัดตัว regen ทั้งหลายเนี่ยออกไปเลย เก็บไว้ก่อนแล้วกันเก็บเงินไว้ก่อนเพราะตอนนี้เรายังได้อยู่เนาะ โอเค ตัวเหล็กมาผมว่าเราสู้ได้ ตัวเหล็กสู้ได้ เพราะการเงินไม่มีทุกอย่างมันก็ติดขัดอะเนาะ อ่ะงั้นผมอัพ มีพายุขึ้นมาอีกนิดนึงเนอะแล้วก็เอาให้มองเห็นพลังตัวไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเพิ่ม spike factory ขึ้นไปเลยครับ ถ้าเป็นไปได้ตัวนี้ผมอยากได้ tier 5มากที่สุด spike factory เพราะผมจะมั่นใจสุดๆเลยครับว่าการป้องกันมันโหด ถ้าผมซื้อเขา tier 5ได้นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากครับเพราะ tier 5ของเจ้า spike factory เนี่ยแพงมากๆเลย แต่ถ้าทำได้ก็ถือว่าโอเคนะ ตอนนี้เราเล่นไปแล้ว3ตัว เกมนี้ให้เล่นทั้งหมด6ตัว เรายังมีเงินพอถ้าสมมติว่าอะไรไม่ได้ เรายังซื้อเติมได้ครับ แต่ตัวที่ผมอยากเน้นจริงๆอ่ะก็คือเจ้าเนี่ยแหละ spike factory เพราะว่าเขาสามารถที่จะตีได้ครบทุกรูปแบบเลย ตีทั้งเหล็ก ตีทั้งพรางตัวได้ จริงๆ Juggernaut ก็ทำได้ แต่ว่า มันไม่แรงเท่ามันไม่แรงเท่า ถ้าเป็น spike factory tier 4 ผมว่ามันเก่งกว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะวางทุกอย่างไว้ตรงกลางนะ เดี๋ยวช่วงนี้เงินก็โอเค เก็บเงินไปก่อนละกัน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ spam spike factory นะ ได้อีก3ตัวใช่ไหมล่ะ เรือผมจะไม่ใช้ดีกว่า เพราะว่าเรือมัน up tier ได้น้อยเกินไป แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ แล้วเราก็ต้องการการป้องกัน เรือก็เป็นตัวที่ใช้ได้ แต่ด่านแบบนี้มันต้องมีเวลาให้หนามในการที่แบบเขาค่อยๆเติมขึ้นมาไง อยากได้เป็น tier สูงสุดๆไปเลย อันนี้ได้ ball lightning แล้วจะเพิ่มความสามารถอีก มันจะมีการปล่อยและช็อตครับ เพิ่มพลังในการทำลายขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง แต่เขาตีพังตัวไม่เป็นถ้าเราไม่ถึง tier 5เนี่ยเขาตีพังตัวไม่ได้เห็นไหมพังตัวเขาปล่อยเลย ผิดกับ Juggernaut กับเจ้าหนามที่พื้น แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของพรางตัวแล้วก็เขาก็ โอเคอยู่นะ แต่มันก็ไม่สุดไง ช่างเป็นความรู้สึกที่ขัดเหลือเกิน แต่ก็โอเค ให้อภัยตัวเองครับ เวลามันปล่อยช็อตไปเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะ ช็อตต่อเนื่องค่อนข้างเจ๋ง เดี๋ยวตอนนี้จะพยายามนะ เก็บเงินเพื่อที่จะดูว่าเราจะซื้อ tier 5ตัวไหนก่อนดี เฮ้ย หรือว่าจะซื้อเจ้านี้ก่อนเป็น spike mine ช่วยในเรื่องของการทำลายขึ้นอีก มันจะปล่อยกับดักไปนั่นแหละ แต่ถ้ากับดักหมดมันจะระเบิดขึ้นมาครับ ทำ damage เป็นกลุ่มอีกนิดนึง แทนที่จะรับเดี่ยวๆ มันกลับระเบิดเป็นกลุ่มเพิ่มขึ้นมา ช่วยทำลายแบบจำนวนมากๆได้ดียิ่งขึ้น ไอตัวช็อตนี่เจ๋งจริงๆเลยนะ เนี่ย แล้วมี freeze ด้วย เพราะเป็น tier 4มีความสามารถ freeze หรือว่าหยุดนั่นเอง เนี่ยแล้วพอปล่อยช็อตออกไปนี่มันคือแบบมันสวยมาก ช็อตต่อเนื่องครับ โมแอปทำอะไรเราไม่ได้ครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่เป็นหมื่นแล้ว Ultra Juggernaut อาจจะโดนก่อน โอ้โห ช่วงนี้เป็นแสนน่ะ ไม่พอแน่ๆเลย ผมว่าเราต้องสแปมเจ้า spike tier 4มากกว่า ถ้าเราอยากชนะ เนี่ยแล้วพอเจอตัวพังตัวแบบเนี้ย มันค่อนข้างอันตราย ผมเอา Ultra Juggernaut ก่อนแล้วกัน อย่างน้อยทำเป็น tier 5ก่อน มันก็ยังช่วยอะไรได้เยอะ แต่อยากเก็บเงินน่ะ ใจผมอ่ะ ใจจริงๆลึกๆอ่ะอยากเก็บเงิน แต่ถ้าด่านแบบระดับไม่ได้สูงมาก ผมว่าหนามมันเอาอยู่ แต่ว่าเอา Ultra Juggernaut ก่อนแล้วกัน เพราะว่า มันอัพได้ง่ายไง ราคามันไม่ได้สูง แล้วมันก็ช่วยทำลายแบบโดยรวมได้ค่อนข้างโอเค ไม่น่าเกลียด ตอนนี้ผมเก็บเงินรัวๆแล้ว หรือว่าจะเล่นเรือดี ถ้าเล่นเรือก็ มันขัดอะ มันขัดกับความรู้สึกผมอะ เพราะผมรู้ว่าด่านนี้นี่ตัวไหนมันเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราไปถึงด่าน100ได้ ถ้าแค่ผ่านด่าน60อะ ผมว่าไม่น่ามีปัญหาสักเท่าไหร่ แต่ด่าน100นี่นะสิ อันนี้หนักจริง เพราะว่าถ้าไม่ไหวจริงๆ ผมแค่สแปมเจ้าตัว spike factory เพิ่ม ผมว่ามันก็โอเคแล้วล่ะ ไม่เป็นไรลองสู้ไปก่อนละกัน มันติดเรื่องที่ว่าเขาไม่ให้การเงินมาเลยอะถ้าเขาให้มาแล้วให้ผมแบบขายแล้วก็สร้างใหม่อะไรอย่างเงี้ยได้นะ ผมจะโอเคโอเค แต่พอเขาไม่ได้ให้มานี่บอกเลยว่า ติดขัดครับ ติดขัด ปล่อยน้ำออกมา ปุ้งปัง ปุ้งปัง โดนน้ำ โดนช็อต โดนพายุ เริ่มพังชั้นแรก โดนระเบิดอีก กระจุยกระจายกระเด็น แล้วก็ชนะ เราชนะ challenge แบบธรรมดา แต่การจะไปต่อให้ได้ถึงด้าน100นี่นะสิ อันนี้ท้าทายกว่า เพื่อเก็บรางวัล Insta Monkey แล้วก็เพื่อเป็นการ เช็คว่าเราเนี่ยสามารถที่จะชนะด่านนี้ได้เกินกว่าที่เกมกำหนดเอาไว้หรือไม่ เช็ค2 step เช็คตัวเรา และก็หวังจะเอารางวัลครับ ปึ้งปัง ปึ้งปัง แต่ส่วนตัวผมนิดนึงนะ การอัพ Ultra Juggernaut เนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นไอเดียที่ถูกต้อง เขาช่วยทำลายแบบโดยรวมได้ค่อนข้างดี ตอนนี้ต้องเก็บเงินยาวๆ กองเซรามิกอะ กองนะ ถ้ามาเป็นกองเซรามิกผมว่ามันเสร็จ Ultra Juggernaut ผมอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงเปล่าจริงเปล่าอันนี้มันเสริมเหล็กนะ ไหวไหม เริ่มจะไม่ไหวแล้วเหรอ โอเคไหวครับ ไม่งั้นผมต้องซื้อเพิ่มจริงๆอ่ะเนี่ย <coughs> จะซื้อใครดีล่ะคำถาม ก็ต้อง spike factory อ่ะเราไว้ในจุดที่โอเคโอเคหน่อย กองเซรามิกทำอะไรไม่ได้ตัวที่ทำได้เนี่ยคงจะเป็นพวกตัวเรือบินตัวใหญ่ๆหน่อย พวกนี้ทำอะไรผมได้แน่ เพราะมันอึดไงกว่ามันจะพังระดับแรกมาเจอ อีก แต่เจ้าพวกเรือบินพวกนี้จะเสร็จถ้าผมอัพ Superstorm ได้ อย่างน้อย เราทำให้เขาสามารถตีพังตัวเป็นมันอัปเกรดการป้องกันได้เยอะนะแล้วมันทำให้ตัวเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น ถ้าเขาตีพังตัวไม่เป็นในอนาคตไป ดูอิดตัวนี้ก็ไม่สามารถที่จะสู้ DDT ได้เลย อย่างที่บอกครับเทคนิคเวลาเราจะเล่นไปได้ถึงด่าน100พยายามเล่นตัวที่สามารถตีได้ครบทุกรูปแบบจะดีมาก ถ้าทำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวด่าน100เราก็จะเสร็จอยู่ดี ถ้าไม่ใช่เสริมเหล็กผมว่าเรายังไหวอยู่เนี่ยมันมาไม่เสริมเหล็กอ่ะผมว่าเราไหวมาแน่ๆ แต่ถ้าเสริมเหล็กนี่นะสิ เปียงเปียงเปียง สวัสดีครับตัวเหล็ก ทรมานไหมครับเจอลูกหินกระแทกหน้าแบบนี้ มีเงินอยู่ 20,000 คือแบบขึ้นช้ามากอ่ะ ผมว่าไม่ได้อ่ะผมว่าทำไม่ได้ถ้าด่านไหนเราไม่ไหวจริงๆแล้วอ่ะผมอาจจะต้อง spam spike factory ครับในด่านนี้ แต่ผมยังไม่เชื่อเลยว่าเราจะสามารถชนะได้ ต่อให้ spam spike factory ก็ตาม เสียดายที่เราทำถึง tier สูงๆไม่ได้ด่านนี้ไม่มีการเงิน ถ้ามีบ้างสักนิดหนึ่งนะโอ้โหเราก็ยังพอลงทุนได้ แต่พอมันไม่มีนี่นะสิครับ และถ้าเป็น spike factory ผมว่ามันช่วยเรื่องของการป้องกันได้โอเค แต่ผมเสียดายดูอิตอะอยากลองเก็บเงินซื้อเขาให้ได้จัง 70,000 กับอีก200เนี่ย ถ้าได้จะสวยสุดๆเลยครับ ไม่งั้นนะเวลาเราเจอด่าน DDT อ่ะ ผมว่าการป้องกันของเราไม่พอ แต่ว่าถ้ามีเจ้า Superstorm อ่ะผมว่าแอบลุ้นแอบพอมีลุ้นหน่อย ปล่อยน้ำออกมา เพิ่มน้ำออกมา เอาเป็นว่าหนาม tier 5ยังไงก็วางไม่ได้ ยังไงก็ไม่มีทางผุดเข้ามาในเกมนี้ได้เลย ไม่มีทางแล้วก็ไม่ได้พูดเล่นด้วย เงินมันไม่พอครับ Super Storm ยังพอแอบมีลุ้น แต่ tier 5 spike factory หมดสิทธิ์เด็ดขาดเลย ผมว่าด่านนี้นี่เราไปด่าน100ไม่ได้แน่เลย ผมว่าเราเสร็จที่ด่าน DDT กับด่าน 98 จำนวนมันเยอะมากจนระเบิดมันไม่พอหรอก เหมือนเดิมจะแอบมีหวังถ้าเราซื้อ Super Storm ได้ จะแอบมีหวังเลยอะน่าลุ้นทันทีเลย แต่ถ้าไม่มีเนี่ย ผมว่ายาก ซึ่งตอนนี้เรามีเงินเกือบจะ 70,000 เอ้ย จะ 40,000 พอไหมนะ แค่ด่านนี้ก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหม ด่านนี้ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย ผมต้องเปลี่ยนรูปแบบการป้องกันครับ ต้องเพิ่มละ All in นี่แหละ แต่จะไว้ตรงไหนนี่นะสิ จะ all in ยังไง ตัวแรกก่อนเลย ผมไว้ตามมุมดีกว่า ตรงนี้ด้วย ไหนๆลงเงินทั้งทีก็ลงให้สุดไปเลย ทีนี้ระเบิดที่พื้น เพิ่มจำนวนมากขึ้นไปอีกนะครับ แบ่งเป็นตามสายต่างๆครับ นี่แหละ วิธีการยื้อชีวิตของผม ความฝืน ป้องกันของผม แต่ถ้าเราเล่นวิธีนี้นะ ด่าน 98 ยังไงก็เละ ผมมองออกหมดเลยอะยังไงก็เละครับ ด่าน 98 ลองเก็บเงินไปดูก่อนแล้วกัน อาจจะซื้อได้ก็ได้ใครจะรู้ ผมปรับให้มันยิงสตรองไปดีกว่า มันจะได้ยิงตัวแข็งแกร่งเอาให้มันพังเร็วมากยิ่งขึ้น และให้หนามที่พื้นเนี่ยแหละเป็นตัวเก็บตัวที่เหลือทุกอย่างเลย เอาเป็นรูปแบบประมาณนั้นไปแล้วกันนะครับ พวกตัวเซรามิกทำอะไรเราไม่ได้ จะไหวหรือเปล่านะใจรู้สึกว่ายังไงก็ไม่ไหวอะ แต่ตอนนี้เก็บเงินไปก่อน ถ้าไม่ไหวจริงๆอะเราก็ซื้ออัปเกรด spike factory ตัวนี้ให้กลายเป็น tier 4 แต่ผมยังไม่ทำเพราะใจก็ยังมีแอบมีความหวังกับ เจ้า Superstorm นี่อยู่อะ แต่อย่าลืมนะทุกคนเมื่อกี้ผมเช็คแล้ว ผมสามารถขาย spike factory แต่ละตัวพวกนี้ได้ตัวละ10,000เพราะฉะนั้นเราเก็บเงินประมาณ 40,000 แล้วเราขาย 3 ตัวเนี้ย เราก็จะได้ Superstorm มาเหมือนกัน แต่ผมไม่รู้ว่า Superstorm คนเดียวเนี่ยมันจะไหวจริงหรือเปล่า ถ้าเราคิดจะเน้นแค่ Superstorm นะด่าน bad เราจะไม่ไหวแน่ๆคือแบบเรารู้อะ และด่านเนี้ยไอ้เจ้า Bomb Shooter ตีพังตัวไม่เป็นมันไม่น่าใช้ เจ้า Darling Gunner เล่นสายล่างมันตีเหล็กไม่เป็นไม่น่าใช้ ดูอิดแบบ สายบนอ่ะมีน่าใช้แค่ตัวเดียวแล้วต้องเป็น tier 5ด้วยถึงจะน่าใช้ เพราะฉะนั้นจะเหลือ choice แค่ Ultra Juggernaut กับ spike factory เท่านั้นแหละ 2 ตัวนี้แหละที่ อาจจะทำให้เราชนะผ่านถึงด่าน100ได้ แต่เพราะมันไม่ให้เราสแปม มันให้เราเล่นได้แค่ 6 ตัว ผมก็เลยแบบค่อนข้างติดขัด ถ้ามันให้ผมแบบเล่นได้มากกว่า 6 นะ ผมจะสแปมเจ้าหนามเนี่ยอย่างเดียวเลย เจ้า spike factory ให้เต็ม map เลย แต่ถ้าพอมันเจออย่างนี้ทีมันก็ไม่ไหวไง โอเค การทำ damage โดยรวมมันก็ยังไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น ทุกตัวก็ทำ damage อยู่ตลอดเวลา ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 22,000 เรามีการขาย spike factory ได้ 3 ตัว เท่ากับว่าตอนนี้เรามี 50,000 กว่า แต่เราอาจจะแพ้ก็ได้นะเนี่ย ผมว่านายปรับเป็น first หน่อยเถอะ ผมกลัวกลัว ถ้าเขาปรับเป็น first เขายังพอช่วยทำลายไอ้เจ้าเซรามิกได้ไงกระเด็นมันออกไป กระเด็นมันออกไปให้หมด กระเด็นมันออกไปให้หมด โอเค ชนะ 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 แต่เริ่มไม่ไหวอะ เริ่มรู้เลยอะว่าด่านนี้เราไม่น่าไหวครับ ถ้าใครสักคนหนึ่งในนี้เป็น tier 5อีกตัวหนึ่งอาจจะไหวได้เลยอะ ติดขัดเหลือเกิน hero ก็ไม่ได้ให้มา ถ้าให้อย่างซาวด้ามาอย่างเงี้ยผมยังพอสนุก ไม่นะ มันจะหนี ไม่ นายต้องยิงเป็น first แล้วเฮ้ย หลุดแล้ว หลุดแล้วแต่เสียเลือดไม่เยอะเท่าไหร่ โอเค ยังรับได้อยู่ ไม่ ผมแพ้แล้วเหรอเนี่ย ยังไม่อยากยอมอ่ะ เฮ้ย ที่มันมีวิธีหนึ่งนี่หว่า แต่ไม่ทันแล้วอ่ะ เราต้องใช้ Bomb Shooter แต่ผมช้าไปแล้ว เราต้องใช้ Bomb Shooter แล้วก็ใช้ power สักนิดนึง ในเรื่องของการทำให้มองเห็นพรางตัว หรือไม่งั้นก็ใช้ตัวช่วย เนี่ย ใช้เจ้า Insta Monkey ต่างๆอะลงมาก่อนเลยตั้งแต่ด่านแรกนะ ถ้าจะทำคือต้องทำตั้งแต่ด่านแรก ถึงจะพอมีหวัง แต่ถ้ามันออกมาอย่างนี้แล้วผมก็แก้ตัวอะไรไม่ได้แล้วอะมันก็ต้องลุยไปตามที่มี เดวิดในทีมนายทำหน้าที่ได้ดีนะ ยอมรับเลยว่านายทำหน้าที่ได้ดี แต่ว่า สุดท้ายแล้วนายก็ตีได้ไม่ครบทุกรูปแบบอยู่ดี เพราะผมไม่น่าจะสามารถอัพคุณได้ถึง tier สูงสุด ลองดู ผมนี่คือแบบไม่มีทางเลือกนะครับ ผมต้องเล่นแบบนี้อาจจะแพ้ ถ้าแพ้ผมปล่อยแล้วนะ เพราะเงินที่มันมีให้อ่ะมันทำได้แค่นี้ไงแต่ไม่น่าไหวอะทุกคน ถ้าหลุดก็หลุดแล้ว ก็ปล่อยละ ยอมรับสภาพ ผมเป็นหนึ่งในคนที่ยอมรับสภาพนะครับ ไม่ฝืนอะไรเกินไปนักแบบนี้นี่เอง เฮ้ย ไปไม่ถึงฝั่งฝันจริงๆ ถ้าใช้ power บ้างอะยังไงก็ถึง จริงไหม ใช้ Insta Monkey หรืออะไรอย่างเงี้ย ผมพลาด คือเรารู้อยู่แล้ว การที่ผมแบบว่าไม่ได้เล่นตัวอื่น ไม่ได้เล่น Bomb Shooter ถึงแม้ว่าแบบมันไม่จำเป็นที่ต้องมองเห็นพรางตัวอะไรเงี้ย แต่เชื่อเถอะ ถ้าเราไม่ได้ทำเอาไว้นะ เราไม่สามารถชนะ DDT ได้อยู่แล้ว เราแค่ยื้อเวลาตัวเองแพ้ไปเป็นด่าน 90 ขึ้นไปแค่นั้นเอง สู้แพ้ตอนนี้ไปเลยดีกว่า จะได้รู้ว่ายังไงเราก็คงจะไม่มีทางที่จะไปถึงอยู่ดีนั่นเองครับผม ขออภัยนะครับที่ไม่สามารถไปถึงด่าน100ได้ในครั้งนี้ แต่ก็ชี้ให้เห็นถึงผลว่าความสำคัญทำไมเราต้องทำถึงขนาดนี้ แล้วถ้าเราไม่มีจะเป็นยังไง ก็จะสามารถมองเห็นภาพกันได้มากขึ้นนั่นเอง ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคช่างเป็นความรู้สึกที่แย่จริงๆเลยนะ ได้รับความพ่ายแพ้มาแบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มีแพ้บ้าง มีชนะบ้าง ก็เป็นธรรมดาสำหรับการเล่นเกมนะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ย ผมมันซ่านี่คงจะต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า <sighs> สวัสดีครับผม